ซูซูกิจัดหนักส่งท้ายปี มอบโบนัส 3 ต่อกับแคมเปญสุดพิเศษ Suzuki Triple Bonus Deal ออกรถยนต์วันนี้ผ่อนนานสูงสุด 2 ปี มอบส่วนลด 15,000 บาทสำหรับข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ บุคลากรทางการแพทย์และเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน และดอกเบี้ยพิเศษสำหรับพนักงานเงินเดือนข้าราชการและรัฐวิสาหกิจ เฉพาะวันที่ 1 ตุลาคมถึง 31 ธันวาคมนี้เท่านั้น สอบถามเพิ่มเติม suzuki.co.th หรือที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ ลุ้นการ์ดนักเตะสุดเจ๋ง พร้อมรับของรางวัลอีกมากมายและอย่าลืมทำภารกิจปลดล็อก กับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่คุณเล่นแล้วจะยิ่งหลงรัก ที่ FC ออนไลน์เท่านั้นคลิกลิงก์ด้านล่าง โหลดแล้วไปลุยกันได้เลย สวัสดีครับแมนยูเต็ดยังกลับสู่เส้นทางที่แฟนๆคาดหวังไม่ได้ มีปัญหาเกิดขึ้นมากมายที่ต้องเร่งแก้ไข พวกเราในฐานะแฟนบอลก็ได้แต่ให้กำลังใจกันต่อกับช่วงยากลำบากนี้ครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากทุกท่านไปรับชมสารคดีของเดวิดเบคแฮมที่ฉายแล้วทาง Netflix ครับ ใครที่อินกับทีมมากๆ ต้องไม่พลาดเรื่องนี้ เพราะว่านอกจากเบคแฮมแล้วคุณจะได้ดูเอริกคันโตนาลอยคีน พอลอิน และอีกมากมายครับ เนื้อหาที่นำมาฝากกันวันนี้ประกอบด้วยโรมาโนอัปเดตเก้าอี้ของเทนฮากบทสัมภาษณ์เอริกเทนฮากหลังจบเกม วิเคราะห์เกมรุกและเกมรับที่เป็นปัญหา จัดเต็มเรื่องอังเดรโอนาน่าการตัดสินใจของเทนฮากในเกมต่อไป แล้วก็ลามุสไฮลุนกับความหวังใหม่ของพวกเรา สามารถเลือกรับชมส่วนที่สนใจหรือรับชมทั้งหมดก็ได้ตามเวลาที่ปรากฏอยู่คำอธิบายใต้วิดีโอครับ และรบกวนฝากกดติดตามเป็นกำลังใจในการผลิตเนื้อหาเพื่อปีศาจแดงทีมรักเพียงหนึ่งเดียวด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ฟาบริซิโอ โรมาโนพูดถึงสถานการณ์ของเอริกเทนฮากว่าเก้าอี้ยังแข็งแกร่งอยู่ไหม หลังออกสตาร์ทซีซั่นได้ไม่ดีในฤดูกาลที่ 2 ครับ ยังไม่มีคะแนนในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรั้งบ๊วยของตาราง สัญญาณจากคนใหญ่คนโตในทีมชัดเจนว่าเอริกเทนฮากได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่ และคิดว่าเขาเป็นคนที่เหมาะสมกับแผนงานในปัจจุบันและอนาคต นี่คือเหตุผลว่าทำไมบอร์ดถึงเชื่อใจในตลาดซื้อขายนักเตะ เลือกผู้เล่นที่โค้ชต้องการ เจมี่แจ็กสันบอกว่าเหตุผลส่วนหนึ่งที่บอร์ดมองและเข้าใจเทนฮากก็คือตัวผู้เล่นบาดเจ็บเยอะเกินไป โดยเฉพาะตำแหน่งสำคัญ แต่หลายคนก็เชื่อว่าทุกอย่างวัดที่ผลงานของเทนฮากและทีมเองครับ ถ้าทำไม่ได้ถึงเกณฑ์ขั้นต่ำที่คุยกับบอร์ดไว้ ไม่ว่าจะเป็นผลงานในลีกหรือฟุตบอลถ้วย ก็คงจะมีจุดที่ต้องพิจารณาเหมือนกันเมื่อเข้าสู่ช่วงสำคัญของฤดูกาลหรืออาจจะเป็นหลังจบซีซั่น เพราะเขาเป็นคนวางแผนและเลือกนักเตะลงเล่น บทสัมภาษณ์เทนฮากหลังเกมแพ้กาลาตาสลายเผยว่าทีมยังไม่ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการต้องทำให้ดีกว่าเดิม เราเคยเห็นทีมมีสปิริตที่ยอดเยี่ยม และได้รับการสนับสนุนจากแฟนบอล แต่สุดท้ายแฟนๆก็ผิดหวังเหมือนเรา ในทีมก็ผิดหวังมากๆเช่นกัน แต่ทั้งหมดล้วนเป็นพลังให้เราเดินหน้าต่อ ในส่วนของเกมรุกเราได้เห็นเมสันเมาท์ทำได้ดีขึ้นต่อเนื่องจากเกมก่อนครับ สปีดบอลที่รวดเร็ว สอดเข้าช่องการหาพื้นที่ เชื่อมกับตัวรุกคนอื่นๆ และยังได้โอกาสยิงประตูไปหลายครั้งขาดเพียงความเฉียบคม เพื่อให้ทีมยิงประตูได้มากกว่านี้ เพราะเกมรับมีปัญหาเยอะเหลือเกินมาคัส แรชฟอร์ดจ่ายบอลมากขึ้นทำแอสซิสต์ได้ชนิดที่เรียกว่าลูก 1-0 นั้นหลายๆคนคงคิดว่าด็อกเตอร์จะยิงเองไหมนะแต่เขาเลือกจ่ายแล้วฮอยลุนก็บังคับบอลได้ดีมากครับเกรงศีรษะให้บอลเข้ากรอบ คาเซมิโร่ที่ต้องรับผิดชอบทางรุกและรับเปิดบอลสั้นสลับยาวเก็บบอล2มาครอง ช่วย delay เกมได้เยอะและยังคงเสียสละโดนใบแดงเพื่อช่วยทีม เป็นอีกคนที่ต้องได้รับการยกย่องกับความทุ่มเทเต็มกำลัง โพสโคตำนานของทีมวิเคราะห์หลังเกมว่ายูไนเต็ดไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่วันนี้ชัดเจนแล้วว่าพวกเขายังไม่ดีพอในเรื่องของเกมรับ มันดูสับสนและวุ่นวาย ส่วนของแดนหลังดูจะมีปัญหาเยอะ ทั้งการจัดระเบียบ การสื่อสารกัน การ mark ตัว และก็การเสียบอลกลางทาง เร่งจังหวะขึ้นไปและผิดพลาดเองเป็นอีกปัจจัยหนึ่ง แต่หลายครั้งพอคนหนึ่งพลาดก็มักจะมีคนพลาดตามไปด้วยครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนในช่วงที่ทีมผลงานดี มีคนหนึ่งพลาดจะมีคนคอยช่วยซ้อนและแก้ปัญหาได้ทัน ความมั่นใจจะช่วยส่งเสริมซึ่งกันและกัน แต่ตอนนี้ยูไนเต็ดขาดสิ่งนั้นไป วารานดูจะช้าลงไปอย่างเห็นได้ชัด ลินเดเลิฟไม่ได้นิ่งเท่าที่ควร เดียโกดาโลเมื่อเจอปีกที่มีเล่ห์เหลี่ยมและชิงจังหวะเก่งก็จะมีปัญหา อัมราบัตที่ไม่ใช่แบ็คธรรมชาติเมื่อเจอดาน่าเข้ามาบุก ก็รับมือได้ยากขึ้นครับ อีกทั้งคริสเตียนเอริกเซนที่ลงมาครึ่งหลัง ก็อาจจะ delay เกมได้ไม่ดีนัก ถ้าเทียบกับมิดฟิลด์สดๆ เป็นปัญหาใหญ่ที่เอริกเทนฮากคงต้องแก้ด้วยระบบ เพราะตัวผู้เล่นที่เหลือมีเท่านี้ครับ แบ็กซ้ายธรรมชาติยังไม่กลับมาลิซาโดมาร์ติเนสบาดเจ็บยาว ปีศาจแดงเสียประตูไป 18 ลูกจาก 10 นัดในทุกรายการสำหรับซีซั่นนี้ ซึ่งเป็นทีมที่เสียมากที่สุดหลังผ่านไป 10 เกมนับตั้งแต่ปี 1966 ถึง 1967 ที่เคยเสียไป 20 ลูก เป็นรองเพียงเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทีมเดียวในพรีเมียร์ลีกตอนนี้ที่เสียไป 19 ลูก อังเดรโอนาน่าที่ก่อความผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำอีกในหลายจังหวะ ทั้งการยืนตำแหน่งไม่ดีในประตูแรก ออกมานอกเส้นมากเกินไปครับ พอบอลฉลับก็ปัดไม่ถึง รับบอลครอสง่ายๆไม่อยู่หลุดมือนำมาซึ่งโมเมนตัมที่เปลี่ยนไปของเกม จ่ายบอลเสียทำให้พี่คาเซต้องเสียบและเสียจุดโทษเป็นใบแดง ฟอร์มแบบนี้เป็นตัวชี้วัดแล้วว่าเขาอาจจะต้องพักไปก่อนครับ แม้ก่อนเกมเอริกเทนฮากจะถูกถามถึงโอกาสของอัลไทบายินดี ในปีแสดงบอกว่าเขาจะได้ลงเล่นเร็วๆนี้ บายินดีซ้อมได้ดีมาก แต่ต้องปรับตัวกับฟุตบอลอังกฤษ มุมมองของแฟนบอลและนักวิเคราะห์เชื่อว่าความผิดพลาดของอังเดรโอนาน่าหลายเกมที่ผ่านมา โอกาสของผู้รักษาประตูทีมชาติตุรกีจะมาถึงเร็วขึ้น เทนฮากให้สัมภาษณ์หลังเกมให้กำลังใจโอนาน่าสนับสนุนเขาต่อไปเขาเป็นผู้รักษาประตูที่ดี เมื่อนายใหญ่ของทีมพูดแบบนี้ก็ต้องรับผิดชอบผลที่ตามมา ถ้าเขายังใช้โอนาน่าลงเล่นต่อแล้วทำได้ดีกลับสู่ฟอร์มที่คาดหวัง ก็จะได้กำลังใจความเชื่อมั่นจากเพื่อนร่วมทีม แต่ถ้าทำได้ไม่ดี มีส่วนที่ทำให้ทีมแพ้อีก ก็คงไม่ใช่แค่โอนาน่าที่โดนวิจารณ์แล้ว เพราะว่าเทนฮากก็มีส่วนด้วย เขาเป็นคนจัด 11 ตัวจริงลงสนาม ความเชื่อมั่นในตัวเองเป็นสิ่งที่สร้างได้ ความเชื่อมั่นจากโค้ชส่งไปถึงนักเตะก็สร้างได้เช่นกันครับ แต่ความไว้ใจของเพื่อนร่วมทีมที่จะดึงสิ่งเหล่านั้นกลับมาต้องใช้เวลารวมถึงความมั่นใจจากแฟนบอล ไม่ง่ายเลยที่มันจะกลับมาในทันที ดาบิด เดเคอาเคยผิดพลาดตอนมาใหม่ๆปี 2011 กว่าเขาจะเป็นที่ยอมรับต้องใช้เวลาอยู่หลายปี ในมุมหนึ่งของแฟนบอลก็อยากให้โอนาน่าไปพักก่อนครับ เพื่อรวบรวมสมาธิและให้โอกาสบายินดีบ้าง ถ้าทุกอย่างไม่เป็นไปตามที่หวัง ต่อให้เทนฮากจะไม่ดรอปโอนาน่าเพื่อลงโทษ เขาก็จะโดนวิจารณ์และลงโทษจากแฟนบอลเองครับ ถ้าใช้โอนาน่าต่อไปในเกมเจอเบรนท์ฟอร์ด และในมุมของคนที่รอโอกาสอยู่อย่างบายินดี ก็พร้อมจะโชว์ฝีมือให้เห็นว่าเขามีดีพอหรือไม่ที่จะเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริง ซึ่งทุกอย่างต้องวัดกันที่ผลงานและการกระทำในสนาม ผมเชื่อว่าแฟนบอลที่สนับสนุนทีมอยากให้กำลังใจนักเตะทุกคน แต่ทั้งโค้ชและผู้เล่นก็ต้องโชว์ฟอร์ม และวางแผนทำให้เห็นว่าสมควรได้รับกำลังใจจากแฟนที่ส่งไปเหมือนกัน ดูอย่างลามุสฮอยลุนครับที่ยิงได้ 2 ประตูเป็น 2 ประตูที่ดีมาก และเป็น 3 ประตูในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทั้งจังหวะจบสกอร์ จังหวะพาบอลขึ้นหน้า รวมถึงการมีส่วนร่วมกับเกมอยู่ตลอด ชัดเจนว่าฮอยลุนคือกองหน้าตัวความหวังของพวกเราคนใหม่ เขาควรได้รับการจดจำกับประตูที่ทำได้มากกว่านี้ ซึ่งเป็นสกอร์ที่ทำให้ทีมนำถึง 2 ครั้ง สีหน้าแววตาที่กล้องตัดมาหลังโดนตีเสมอ ฮอยลุนเหมือนจะกระตุ้นพี่ๆว่าเสียแบบนี้ได้ยังไง เขาให้สัมภาษณ์หลังเกมว่าเราต้องจดจำเสมอว่าทีมไม่ควรเสียประตูทันที หลังจากที่พวกเรายิงประตูได้มันเกิดขึ้นมา 2-3 เกมแล้ว นี่คือช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่เราต้องกอดคอสามัคคีกันไว้ นั่นเป็นทางออกเดียวที่จะหลุดพ้นในช่วงเวลาเหล่านี้ได้ ถ้าได้ดูบรรยากาศตอนกรรมการเป่าหมดเวลาครับแฟนๆกาตาสลายฉลองกับนักเตะอย่างเมามัน แต่ผู้เล่นแมนยูเต็ดเดินเซ็งๆ เตรียมกลับเข้าห้องแต่งตัว และมูสฮอยลุนที่กล้องตัดไปเหมือนจะมีน้ำตาคลอเบ้าเล็กน้อย แต่ไม่ได้ไหลออกมา เราต่างเข้าใจความรู้สึกของเขาว่าผมเพิ่งมาใหม่นะ ผมทำเต็มที่ ผมจะไปต่อว่าพี่ๆก็ไม่ได้ แต่ผลการแข่งขันเกมนี้มันเจ็บปวดยิ่งกว่าเดิม ว่าเกมรุกหลายคนทำได้ดีครับฮอยลุนโชว์ให้เห็นว่าทีมทำไมต้องซื้อเขามา แต่ทีมกลับพ่ายแพ้ เพราะความผิดพลาดในเกมรับแค่บางคน คุณเปลี่ยนทีมเชียร์ไม่ได้ ยังไงผมเชื่อว่าเด็กผีพันธุ์แท้ยังเชียร์ปีศาจแดงต่อไป แต่คุณสามารถบ่นได้ติได้วิจารณ์ได้เป็นเรื่องปกติของฟุตบอล สุดท้ายเราก็จะกลับมาเชียร์ร่วมกันในเกมถัดไปเหมือนเดิมครับ เหมือนที่เอริกคันโตนาเคยบอกไว้ คุณเปลี่ยนศาสนาเปลี่ยนพรรคการเมืองที่ชอบหรือเปลี่ยนภรรยาได้ แต่คุณไม่สามารถเปลี่ยนสโมสรฟุตบอลที่คุณรักได้ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจครับ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ